ขอถ่ายคลิปนี่ สบายดีพี่น้อง แม่ๆ อีลอยบีบให้พ่อแม่ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกมาแล้วก็นี่แหละนี่ มาบีบมานวดก็แบบนี้แหละ ก็สิบ่เฮ็ดกันเด้นี่ เส้นเอ็นพี่น้องเอ้ย หลานสาวไฟกะดับพี่น้องมื้อนี้นะ มื้อนี้ไฟกะดับ บีบลูก บีบ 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 เหลื่อมตานะ อย่าแนมมาหาแม่ ยุง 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 อ่ะ สบายดีป้าลุง ทู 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 ทู
ฮะ
ทู
โอ้ย บีบบ่แฮง
มุทิตา ทู ทูไหมลูก ทูแม่ อย่าเยื้องอ้ายของมึงอ้ายนะ อย่าเยื้อง โอ้ มันว่าบ่ฟังความ เอาน้องมันไปขายเบิ่ง ปิดลงเกมนะ ปวด รอยุงมาหายุงนี่ลูก ทูไหมลูก มาทู มาทู มา มาบีบแข้งกับพ่อเขียวนี่ ลอย บีบอ้าย บีบ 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 ไฟกะดับ มืดกะมืด ทูผู้แม่ ทูผู้เดียวผู้ อ่ะ ทูใหม่ ทูใหม่ แม่บ่เห็น ทูใหม่ ทูใหม่ เมื่อกี้นี่ดักทู ทูใหม่ ทูใหม่ ยังบ่นอนอยู่เดิกเลย ทูใหม่ไว้ ทู ทูแนวใดวะ ทูแนวใดวะ เห็นแต่งอนมันนี่เบิ่ง ดีดงอนมัน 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 ทู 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 หมอนวดประจำบ้านพี่น้อง บ๊ายบาย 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 เห็นนำอ้ายนะ อ้าย ปิด ปิด อ้าย พาน้องทูดู อ้าย พาน้องทูดู ว่าไง สบายดีป้าลุงแหละ
สวัสดีพี่น้อง
ดีอ่ะ บ่าหามอีแล้วก็สบายดีบัดนี้
สบายดี
สบายดี มันนำกล้อง อ้ายสบายดีนะ เออ ทู
สบายดีตั้งแม่เลยลูกหลาน แม่บ่มีมือนี่ แม่
สบายดีไหม เอาอีกบาทหนึ่งเพื่อไม่เรียบ
เอาอีกเลย
เอาอีกบาทหนึ่งเพื่อไม่เรียบ
เอาอีกบาทหนึ่งไหม
เอาอีกบาทหนึ่ง เออ ตั้งไข่
บาทหนึ่ง ลูกยางแล้วบาทหนึ่งลูกยางแล้วบาทหนึ่ง
ตั้งไข่
เออ
อ่ะ ตั้งไข่ ตั้งไข่ไว้ เออ ลูกยาง ลูกยาง ลูก
ลูก ตั้งไข่ ตั้งไข่
จักอีหยังจะว่าเฮ็ดแค่กองก้นนะ ลอย
ตั้งไข่
อ่ะ ตั้งไข่ ตั้งไข่ อ่ะ ทูเพื่อไม่เรียบนะ
ทูเพื่อแม่นะ ไว้ ไว้ มือแม่คานี่ไว้ ไว้
ไว้ ไว้ ทูเพื่อแม่นะ
เออ เฮ็ดได้นั่นน่ะนะ
อ้าย ปิดไฟเจ้านะอ้าย โอ้ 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 เอาออกให้น้อง เอาออกให้น้องในการ์ตูนนะอ้าย เออ น้องเหยียบพลาดได้นะ เออ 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 อีแม่ อีเชียว เชียว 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 เออ เหยียบ เหยียบ หาเด้อ้ายนะ อ้าย
เหยียบเลยเด้ บาดนี้ เอา
โอ้ย เดียว เดียว เดียว
โคมน้อง
ถามแม่ ถาม
โอ้ย ช่องมึงนะ โอ้ย บ่เป็นหยังดอก บ่ตายดอก
เนี่ยลูก
เอ๊ เออ ถามพ่อ ถามพ่อ ถามใหญ่ เออ เอา ว่าได้ไหน ว่าได้
ถามบ่ดู เมื่อยบ่สิ เจ็บบ่สิ
ถามบ่เขียวด้วย ถามนะแม่
ยุ่งเด้อ รอยุ่งได้
เฮ็ดได้อันนั้นน่ะ บ่เจออยู่
อ้ายพ่อลงเสียงเกมน่ะ มึงดูคันน้องสิไปบีบ บีบนั้นมันก็คุห่วงไว้น่ะอ้ายน่ะ โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
พี่ลอย พี่ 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 บ่เขียวพี่
บายบาย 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 นี่บายบาย จุบลา จุบลา จุบลานะ เดจุบลา บายบายแล้วเข้าปาก
อย่าบอกดูแม่สิบีบวางแอวน่ะนะ
อ่ะ อย่าออก
พอแล้ว
แม่ แม่ ถาม ถามแม่
เออ ปวดขาลูก ปวด ปวด เออ
เออ ก็ออกไป
ไปถามบอกเขียวดู ถามบอกเขียวอีกไหม
ถามใหม่ดู ถามใหม่ดู
สิพาลูกนอนนอกแล้วมื้อแลงไฟกระดับ
ถามใหม่ดู ไวไวไว
ไปถามใหม่ไวไว มาก็ยันบ่มาอยู่ มันกลางคืนเลยแม่ เออ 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 เออ
เจ้าก็มา
มาก็เดิก ลูก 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 โอ้ เคยเลยได้ บ่อยากนอนแล้ว บ่แล้วเลย บีบให้อีพ่อได้ เขาจะสิกางมุ้งไฟแล้วนอน กอบนอน เดือนก็แจ้ง พี่น้อง มื้อเดือนมืด แต่ละมื้อเดือนแจ้ง มาเด้อ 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 เห็นโคมแล้วตายโลดบัดนี้ เอ้า แมว แมว เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง เรียบร้อย
อย่าบอก อย่าบอก
ลอย อ่ะ อ่ะ ถู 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 ถูอีกบาดหนึ่งก่อนลูก ขึ้นเด้ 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 อ้าย ยับออก ผู้ปวดละปวดนะอ้าย
โอ้ย เดี๋ยวออกยังวะ
เดี๋ยวเหยียบกับลูกเหยียบนะแม่ จะมานั่งเล่นเกมอยู่
เออ เออ
อีลอยถาม
เออ
พวกเขียวเจ็บลูก เอาเหยียบให้แน่
เบิ่งมันท้องมันขึ้นแล้วมันเอา
โลกา ฮัลโหล
ลูกนั่ง
แล้วแหละ
กระเพาะขึ้นบ่
กระเพาะเส้นอีพอนะ กระเพาะเส้นแบบเดียวกับเฮาโลด มีแห้งเลยคันเอื้อมนะ
มีแห้งลูกหน่อยนึง
เว้ย เบิ่งดูแม่ เคยเอาแล้วกะ ร้อย
โอ้ย เอา เออ เออ หิวเข้ามา เดินเอาไป
มาพี่ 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 กระต่ายยาอีแม่พี่มัก ผู้มักนะ ให้แพทย์หน่อย เอายาให้กินนะ ร้อย มาพี่ลูกพี่ นี่มาเอาของเจ้า นี่มาเอาลูกมาเอา ย่างตี้แหละ คานเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้ จัดยาให้พ่อเขียวไว้ แพทย์น้อย จัดยา เออ เอาน้ำให้ไป เอาน้ำให้ก่อนลูกไป ก่อนเนี่ยพ่อ ไปไป เอาน้ำให้พ่อเขียวก่อน ไป พ่อขออันเนี่ยพ่อ
กินแน่
ดีๆ เอาไปให้พ่อเขียวไป
ได้พอไว้ ไม่ได้ ได้พอไว้
อ้าย โอ้ย
ดูแลมันเอาไปก็ได้ โอ้ย มันก็สิบ่ลื่น หมอบีบบ่ท้องมันบ่บีบ
อันนี้เอาให้น้องน้ำนะอ้าย อ้าย
ข้างล่างแล้ว มันบีบบ่
โอ้ย อ้าย อ้ายก็บอกให้อ้าย
ใส่ยานวด
ปิดไฟฉายเจ้านะอ้ายเอ้ย
จะว่าปิดปิดก็บ่ปิด
อยากปิดอยู่
ไปหาพ่อเขียวพ่อลูก
นะ
อยากจ้างนี่แหละ
นั่นโคม
ผู้โคมเจ้าอยู่ผู้
แล้วโคมให้แม่ได้เหรอ
ลอย ลอยไปเอาโคมมาให้แม่เรียบไป ลอยไป โคมอยู่ไสลูก
ตาข่อยเหลือบตาข่อย
ขึ้นมาแบบสบายเลย ป้าโถ ยุง ยุง ยุง
นี่โคมแม่นะนี่
อีร้อยเนี่ยโทรศัพท์ อีร้อยแม่ เบิ่งลูกอย่าไป
เห็นบ่ เห็นบ่โคมนะตี
เนี่ยบ่มาแล้วแหละไพ่นี่ บายบายลูก บายบาย บายบาย มาแม่ปุ๊บบอลมา บายบาย พี่น้อง แพทย์กำลังจัดยาให้ <laughs> แพทย์น้อยก็สวยเพราะแพทย์น้อย โมโม บายบายลูก
บ๊ายบายแล้วไหม
โมอยากนอนแล้ว โมหักบ่ปาก พี่น้อง ที่นอนก็เตรียมไว้เรียบร้อย พี่น้องเอ้ย คืนนี้ มุ้งก็อยู่ในนี่เป็นที่เรียบร้อย ร้อย
นี่ที่จะบ้า
มุทิตา บายบายเนี่ยลูก ปะปะเขานอนปะ วีสันสิวี มื้อนี้วีอยู่เบิดมื้อเบิดคืน คันไฟบ่มานี่ตายโลด โอ้ย
ก็เจาะ
จัดยาให้กันกินพี่น้องเอ้ย ว่านั่นหาวบอกบ่ฟัง ร้อย ปะ บายบาย บายบายเลย เขานอนปะ บายบาย
ไป ไป ไปเจาะมานี่
ล่าสุดพี่น้อง นางสิตื่นใช่ไหมจ๊ะ ตาเขียวพี่น้อง เขาน้ำเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว มาเดี่ยว บ่อนเยืองโคม มาเดี่ยวเป็นเยืองโคมให้พ่อเขียวให้แม่เรียบพี่น้อง ไฟกระดับ ฝนก็สิตก สมุดเครื่องบินแล้วแหละพี่น้อง แป๊บแป๊บ แป๊บเดียวแล้ว กลางมุ้งอีแม่บัดนี้
ลูกกลางก็อย่าน้อย
โอ้ย
ได้อูดคนนี้เด้ลูกกลาง
โอ้ยพ่อเลยได้ในอูนให้อูฉันไม่ได้คิวนี่
เอออูดสำเร็จก็พอเลือกมามันก็บ่มีดอก
ร้านเจ้านั่นแม่
ล้างก็เอาของน้ำมึงนะว่าทีนี้จ้ะ
เอาเขาลงได้คะแนนอยู่ไปตีนขวง <laughs> กับอีลอย
เฮ้ยก็พ่อเจ้าเขาก็วี่แล้วก็เขาก็บ่ได้
เอาเขาแล้วก็เอามอนขางมากั้นระหว่างอีร้อยกับบักเดียว
นะกลางยากก็เลยมึงลูกว่าป้าก็ตื่นตั้งตื่นตั้งมาเลยนี่
ยากมันก็ยากอ้ายเข้าไปน้ำน้อง
มันบ่ยากก็บ่ง่ายนะมานอนนี่แม่ก็นอนใกล้ๆกัน
เอามอน กั้นไว้ เขาสลมไปตีมองพี่น้อง ไม่ไหวไม่ไหวแต่เขียวไม่ไหว ลาได้เพียงเด้อ
แอบอะไรเนี่ย
ล่าสุดพี่น้อง ถือเบ็ดเป็นที่เรียบห้อย ฮะ